สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ใน หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ตรงกับฉบับวันพุธที่18เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่ากราบบังคมทูลความเท็จ เนื้อหาใจความเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ คืออย่างนี้ครับเมื่อวันก่อน มีกลุ่มมวลชนบิ๊กเนมหลายต่อหลายคนด้วยกันเนี่ยเขานัดกินข้าวกันแล้วก็คุยกันเรื่องของป่วยทิพย์ชั้น14นะครับ ก็ได้ข้อสรุป ว่าจะไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจกับปปช.แล้วก็จะได้สอบถามว่าจะเอายังไงกับคดีเทวดาทักษิณเนี่ยนะครับเพราะมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่ามีไอ้โม่งเนี่ยคอยล็อบบี้ไม่ให้ปปช.ชุดใหญ่ชี้มูลความผิดข้าราชการนักการเมืองที่อยู่ในกระบวนการช่วยนักโทษไม่ให้ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหวยมาออกวันที่16ธันวาคม หวยออกจริงๆสาโรจน์พึงรำพันธ์ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.รับหน้าที่เป็นโฆษกของปปช.อีกหนึ่งตำแหน่ง สาโรจน์ได้แถลงข่าวชัดถ้อยชัดคำเลยนะครับ สาโรจน์บอกว่าอย่างนี้ครับ คณะกรรมการปปช.เนี่ยพิจารณารายงานการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ เห็นว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพียงพอจึงมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง โดยให้กรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 ในมาตรา 51 โดยให้ดำเนินการไต่สวนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สังกัดกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งหมด 12 คนด้วยกัน หากในชั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดให้ดำเนินการไต่สวนกับบุคคลดังกล่าวต่อไป สำหรับบุคคลทั้ง 12 รายเนี่ยนะครับประกาศหอมบอกว่าก็ประกอบไปด้วย 1 คือนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ 2 นายสิทธิสุธีวงศ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 3 นายชาญวชิระเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 4 นายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ 5 พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ ตอนที่เป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ 6 พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ 7 พันตำรวจเอกชนะจงโชคดีนายแพทย์สบ5โรงพยาบาลตำรวจแพทย์เจ้าของไข้และผู้ออกใบความเห็นแพทย์ 8 พลตำรวจตรีสามารถมุ่งสิริแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ผู้ออกใบความเห็นแพทย์ 9 นายแพทย์วัดชัยมิ่งบรรเจิดสุข ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ 10 แพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์แพทย์ผู้ตรวจร่างกายขณะรับตัวผู้ต้องขังใหม่ 11 นายสัญญาวงหินกองเพชรดีเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แล้วก็ 12 นายทันพิสิทธิ์ขบวนพยาบาลเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อมาทั้งหมด 12 คนเนี่ยยังต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายอยู่นะครับ จนกว่าปปช.เนี่ยจะชี้มูลและมีคำพิพากษาของศาลออกมาแต่เบื้องต้นอีกเช่นเดียวกันคนทั้ง 12 คนคือเจ้าหน้าที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการส่งตัวทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แล้วอ้างว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบและให้ทักษิณเนี่ยอยู่รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งครบ180 วันทั้งที่ไม่ได้เจ็บป่วยจริง เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณจะได้ไม่ต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีนักการเมืองนะครับยังไม่มี เพราะว่ายังไปไม่ถึงจุดนั้นฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่าเอาผิดได้แค่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติเท่านั้นแต่สาวไปไม่ถึงตัวคนบงการอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งสรุปอย่างนั้นคือมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ฟังจากที่ทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดเนี่ย ดูเหมือนว่าปปช.จะถามอะไรทั้ง12คนนี้ตอบได้หมดเพราะมีหลักฐานอยู่เต็มมือ เพราะว่าตัวเองได้เห็นหลักฐานหมดแล้วนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเห็นตอนไหนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทวีออกตัวแบบล้อฟรีเลยนะครับว่าขนาดเป็นรัฐมนตรียังขอเวชระเบียนนักโทษเทวดาดูไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับวันนี้รัฐมนตรียุติธรรมเห็นหลักฐานหมดแล้ว ทวีบอกว่าอย่างนี้ ส่วนตัวเนี่ยมีความเชื่อมั่นทั้ง12คนที่ถูกระบุชื่อเพราะว่าได้เห็นหลักฐานแล้ว ได้ปฏิบัติตามกฎหมายและก็ระเบียบตามหลักวิชาชีพที่เป็นสากลทุกประการ และถือเป็นเรื่องดีที่ปปช.เนี่ยรับเรื่องเอาไว้ไต่สวนเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสังคม การเข้าไปไต่สวนจะทำให้บุคคลที่ยังไม่ได้ส่งหลักฐานจะได้มอบข้อมูลและก็หลักฐานเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องข้อกฎหมายกรณีผู้ป่วยจะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่จึงไม่ได้นำส่งหลักฐานไป ซึ่งได้เคยสอบถามไปว่าหากมอบหลักฐานไปแล้วและมีการนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองก็จะนำเรื่องนี้ไปส่งมอบให้กับปปช.และผมก็เชื่อมั่นว่าปปช.จะอยู่บนเหตุผลและข้อมูลถือเป็นเรื่องที่ดีว่าต่อไปนี้เนี่ยประเด็นนี้จะเข้าสู่กระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ นี่เป็นคำพูดของทวีสอดส่อง เอาเป็นว่าประกาศหอมบอกว่าก็พิสูจน์กันไปนะครับ กล้องวงจรปิดชั้น 14 ที่ควรจะเป็นหลักฐานเด็ดดันมาเสียตอนที่ทักษิณเข้ารักษาตัว แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าข้อปฏิบัติในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของเวรควบคุมผู้ต้องขังซึ่งป่วยและก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภายนอกกรณีการควบคุมผู้ต้องขังที่ป่วยแล้วรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภายนอกเนี่ยมีการกำหนดขั้นตอน แล้วก็วิธีการค่อนข้างละเอียดและรัดกุมเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องขังมีช่องหรือโอกาสในการหลบหนีนะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมจะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัดจะแบ่งหน้าที่กันเองในลักษณะผลัดกันเฝ้าไม่ได้ครับ เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมจะต้องถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอคอลรายงานส่งให้กับผู้บังคับบัญชา เพื่อประโยชน์ในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ ให้รายงานผ่านช่องทางไลน์หรือว่าช่องทางสื่อสารอื่นตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำกำหนดเอาไว้ โดยมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้นะครับ การส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอคอลเมื่อจะส่งภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอคอลแล้วเนี่ย จะต้องพิมพ์ข้อมูลภาพใต้ภาพถ่ายหรือวิดีโอคอลได้แก่ชื่อนามสกุลของเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมชื่อผู้ต้องขังวันและเวลาที่รายงานหมายเลขโทรศัพท์ประจำวอร์ดที่ผู้ต้องขังเนี่ยพักรักษาตัวอยู่และหรือข้อมูลอื่นๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ รายงานการปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้บังคับบัญชาทราบเป็นระยะระยะเช่นทุกๆ1ชั่วโมง หรือตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยกำหนดเอาไว้โดยให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิจารณาตามความเหมาะสมของสถานการณ์ การถ่ายภาพหรือวิดีโอคอลเรือนจำหรือทัณฑสถานจะต้องดำเนินการโดยประสานกับทางโรงพยาบาลเพื่อขออนุญาตก่อนนะครับ หากผู้ต้องขังป่วยได้รับการรักษาอยู่ในสถานที่ที่ถ่ายภาพไม่ได้ อย่างเช่นห้องฉุกเฉินหรือว่าห้องผู้ป่วยวิกฤตอาจจะพิจารณาถ่ายภาพหรือวิดีโอคอลจากสถานที่ ซึ่งอยู่ด้านนอกที่สามารถระบุได้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติแล้วและจะต้องปฏิบัติตามกฎหรือระเบียบของโรงพยาบาลเป็นลำดับต้น นี่แหละครับทีนี้ทักษิณเนี่ยอย่าลืมนะครับไม่ได้ป่วยวิกฤตจวนเจียนจะเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลานะครับ แถมยังไปรักษาตัวอยู่ที่ห้อง VIP ไม่ใช่ห้อง ICU ฉะนั้นหลักฐานพวกนี้เนี่ยต้องมีแล้วก็ต้องส่งให้ปปช.หรือไม่ก็ปปช.ก็ต้องทวงถามกันเอาเอง จะได้รู้ครับว่าป่วยทิพย์หรือว่าป่วยแท้กันแน่ เทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยา เทพมนตรีเนี่ยได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าอย่างนี้นะครับ พระบรมราชโองการฉบับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาและจะเป็นตราบาปไปตราบนานเท่านานชั่วลูกสืบหลาน ทีนี้ถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเนี่ย จะกล้าขอไหมครับ เพราะว่าอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยังเป็นข้อกังขาอยู่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ถือว่าเป็นการกราบบังคมทูลความเท็จใช่หรือไม่และการจำคุกยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย สองเรื่องที่ว่านี้เนี่ยเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่เกรงกลัวกับพระบารมีเอาซะเลยนะครับ นี่แหละครับเทพมนตรีเนี่ยโพสต์เอาไว้อย่างนี้ ส่วน คนทั้ง12คนถ้าหากว่ามีความผิดเนี่ยประกาศหอมบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่บกพร่องในหน้าที่เท่านั้นนะครับแต่อาจจะรวมไปถึงการมีส่วนร่วมในการกราบบังคมทูลความเท็จอีกด้วยนะครับ